จะเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาครับ
ส่วนอีกห้องหนึ่งก็จะมีรูปภาพ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลา
บางทีเรากินกาแฟเราไม่รู้หรอกเอ๊ะไอ้หวานที่ว่าเนี่ย
มาพูดใหม่อีกครั้งเหมือนเราเอาประวัติศาสตร์ศิลป์ในระยะสั้นกลับมาพูด ก็คือที่เหลือ จะอยู่ใน virtual exhibition ทั้งหมดเลย
วันนี้พามาเที่ยวงาน เชียงใหม่ดีไซน์วีคนะครับ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 12 ธันวา ตอนนี้ผมอยู่ที่ แถวสามกษัตริย์นะครับ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ เขาจัดกันหลายจุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแล้วก็ในย่านชุมชนต่างๆด้วย เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดูในงานกันครับว่ามีอะไรบ้าง ไปกันครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีนิทรรศการไทย Local Spirit ดื่มสร้างสรรค์ มีกิจกรรม Lunch and Learn ตอนสร้างสรรค์ท้องถิ่นเติบโต นำเสนอเมนูอาหารกลางวันและแหล่งวัตถุดิบปลอดภัย ราคาย่อมเยา
ตรงนี้ก็มีจุด ลงทะเบียนเข้างานนิทรรศการนะครับ
ในส่วนที่เราอยู่นะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาครับก็หลักๆก็จะมี exhibition อยู่ 3 จุดครับเริ่มต้นด้วยพิพิธภัณฑ์ถิ่นล้านนาครับก็จะมี ข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ถิ่นล้านนาที่ขายกับซิ่นล้านนาครับใช่แต่ว่าบริเวณด้านข้างเนี่ยที่เป็นจุดไฮไลท์ก็จะเป็น Pop Market ครับ
บริการรับส่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โดยทางเราก็จะมีรถบริการส่งตั้งแต่แบบจากจุดพิพิธภัณฑ์ครับไปจนถึงจุด GMU Mall Space ครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์ไปยัง CA ครับ TCDC เชียงใหม่ครับซึ่งเป็นจุดบริการที่มี Exhibition อยู่กระจายรอบตัวครับโดยบริเวณที่จะไปก็จะมีเป็นแบบแถวช้างม้อยครับซึ่งมีจุดไฮไลท์กระจายอยู่เป็นจุดสำคัญเป็นจำนวนมากครับ
ครับทางในข้างในนะครับจะเป็นหอศิลป์เรียกว่าหอศิลปะนะครับผม
ภาพยนตร์เช่นแอนิเมชันดราม่าคอมเมดี้ มีจัดแสดงในพื้นที่วัดล่ามช้างค่ะหนังจะฉายวันละสองเรื่องซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะรอบแรกเวลา
จะมีงานจัดงานเป็นงานแบบ โชว์ภาพศิลปะหรือว่างานอีเวนต์ทั่วไปนะครับผมส่วนข้างในหอศิลป์
18 นาฬิกาหรือ
ตรงส่วนกลางหอศิลป์จะเป็น
6 โมงเย็น
เกี่ยวกับกาแฟดริปครับผม
จะฉายเรื่อง Big Black Fox and Other Tales
กาแฟดริปส่วนชั้น 2 จะมี ห้องเป็นห้องตัว
เป็น
L นะฮะของชั้น 2 จะมี VR ให้ลองเล่นนะผมเป็น VR ที่เป็น VR ออนไลน์ก็คือสามารถเราใส่
แอนิเมชันฝรั่งเศสที่นำเสนอความวุ่นวายของ
VR แล้วเดิน
สามารถรับชมได้ที่ล่ามช้าง
ทัวร์ในห้องในหอศิลป์ได้เลยครับผม
PLC ค่ะ
ส่วนอีกห้องหนึ่งก็จะมีรูปภาพ
และรอบต่อไปรอบที่สองเวลา
เป็นรูปภาพศิลปะนะครับจัดโชว์
2 ทุ่มนะคะ จะ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของหอศิลป์ก็คือหอประวัติศาสตร์หรือห้องสมุด
เป็นหนังเรื่องลีน่าคามิลี่เป็นชีวประวัติของช่างภาพชาวฝรั่งเศส
วันนี้ก็จะมีการเล่านิทานครับผมเป็นการเล่านิทานให้กับเด็กๆฟังครับผมเชิญไปได้เลยครับผมครับขอบคุณมากครับ
อายุ 26 ปีที่ถูกสังหารในช่วงสงครามกลาง
ครับก็เข้าไปข้างในกัน โอ้ ตรงนี้เขามีน่ารักเลย แม่โขง ตรงนี้ก็เป็นหอภาพถ่ายล้านนาครับ เข้าไปดูกัน ชั้น 1ปิดทำการขึ้นไปดูชั้น 2กัน ห้องนิทรรศการนะครับถอดรองเท้า ครับก็มีบอร์ดเขียนไว้ด้านในนะครับ แม่น้ำโขงมารดาแห่งสายน้ำนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นประวัติของศิลปินนะครับ คุณสุเทพ เป็นช่างภาพสารคดีชาวไทย ครับ ก็มีประวัติเขียนไว้ด้วยนะครับ ก็ที่เราจะเข้าไปดูก็เป็นผลงานของคุณสุเทพนะครับ เขาก็แบ่งกันเป็นห้องๆนะครับ อย่างห้องนี้เขาเขียนชัยบุรีประเทศไทยลาว แล้วก็ นะฮะมีรูปภาพ เรื่องราว ครับ อันนี้ภายในห้องนี้นะครับ การแสดงภาพนะครับ พร้อมคำบรรยาย เกี่ยวกับแม่น้ำโขงครับ สวยงามเลย ก็มีหลายห้องครับ พาเพื่อนไปดูเรื่อยๆ นี่ อันนี้ปลาบึก ดินดอนปากแม่น้ำโขงประเทศเวียดนาม ไปกันต่อครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูตรงนี้กันก่อน มี 2-3 ซุ้มนะครับ อันนี้เขาเขียนผลิตภัณฑ์ต่อยอดครามสู่สินค้าคุณภาพสูง ระดับไฮเอ็น ครับ ก็มีผลิตภัณฑ์นะครับ ลานนาสร้างสรรค์ ยาดมสมุนไพร ผลงานการออกแบบสร้างสรรค์จากผู้ประกอบการนักออกแบบ และช่างฝีมือท้องถิ่น เข้าไปดูครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ดู ในงานนะครับ นิทรรศการเขาก็มีเป็นซุ้มๆนะครับ หอศิลป์วัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ อันนี้จุดที่ 5
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลาครับ
สงขลานี่มาจากสงขลาเลย
มาจากสงขลาเลยครับใช่
เขียนมาถึงเชียงใหม่นะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นผลงาน
เป็นผลงานของนักศึกษาและก็กลุ่มผู้ประกอบการผ้าในภาคใต้ที่ทางมหาลัยบูรณาการการเรียนการสอนในเรื่องของภูมิปัญญาเพื่อการออกแบบ แล้วก็นวัตกรรมเพื่อการออกแบบ ก็ใช้สีธรรมชาติที่อยู่ในภาคใต้สะเดาดาหลาแก่นขนุนอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเขียนชื่อไว้ครับ อันนั้นจะเป็นใบครามสด ดาหลา แล้วก็จะมีครามจากภาคใต้ครับ อันนี้จะเป็นนิทรรศการของมหาวิทยาลัย2นิทรรศการ เป็นครามที่ โตแล้วก็เกิดขึ้นเองในธรรมชาติของชายฝั่งทะเล เราใช้คำว่าครามน้ำทะเล เนื่องจากว่าเขาโตอยู่ริมชายฝั่งทะเลอ่าวไทย ตั้งแต่สงขลาปัตตานี แล้วก็ยาวไปถึงนราธิวาสนะครับ แล้วก็กระบวนการของเราเราใช้น้ำด่างก็คือใช้น้ำทะเลในการก่อหม้อคราม แล้วก็เอาผืนผ้าที่ย้อมแล้วกลับมาฟิตกับน้ำทะเล เนื่องจากว่าครามมีคุณสมบัติบางอย่างที่ช่วยรักษาเรื่องของบาดแผลเยียวยาในเรื่องของสัตว์ใต้ท้องทะเลได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อื่นๆก็จะเป็น ผลงานของ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางแล้วก็พะเยาครับ
ครับเดี๋ยวขึ้นไปต่อฮะเข้าไปดูข้างในอาคารกัน ก็น่าสนใจมากนะครับ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟ เดี๋ยวลองไปดู ลานตรงกลางเห็นเขาว่ามีทำกาแฟกัน เอ้า มีงาน กาแฟถิ่นไทย กาแฟสหาย
ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวกาแฟฮะ ถ้าใครขึ้นไป บริเวณที่เขาปลูกกาแฟเนี่ยก็จะเห็นว่าตอนนี้กาแฟมันเริ่มสุก แล้วก็เริ่ม process กันนะทีนี้กาแฟที่เราเอามาให้ได้ชิมกันหลักๆมีทั้งกาแฟจาก หลายๆพื้นที่ฮะตอนนี้ก็ล่อยหลอไปเยอะแล้วล่ะ ที่ยังมีอยู่แน่ๆจะมีกาแฟจากบ้านมณีพฤกษ์จังหวัดน่านฮะเป็นกาแฟ จากเกษตรกรระดับแชมป์ประเทศ อาจารย์วัฒนา จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้วันนี้จะมาเป็นวิทยากร พูดคุยแลกเปลี่ยนกันเรื่องนี้ฮะอาจารย์วัฒนาอยู่คณะปฐพี เชี่ยวชาญเรื่องดิน แล้วก็โดยเฉพาะดินที่มันอยู่ใต้ต้นกาแฟเนี่ย ถ้าถามอาจารย์วัฒนาเนี่ยเดินผ่านต้นกาแฟต้นไหนชี้ไปที่ดินรู้เลยแมกนีเซียมเท่าไหร่ไนโตรเจนเท่าไหร่ฟอสฟอรัสเท่าไหร่อันนี้รู้หมด <laughs> การสืบค้นย้อนกลับไปสู่รสไปสู่ต้นทางของกาแฟจากในแก้วเนี่ยบางทีเรากินกาแฟเราไม่รู้หรอกเอ๊ะไอหวานที่ว่าเนี่ย ทำไมแก้วนี้มันหวานกว่าอีกแก้วหนึ่งทำไมแก้วนี้รสชาติต่างจากอีกแก้วหนึ่งซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยมันมีผล มาจาก ดินเลยฮะโดยตรง
ครับเดี๋ยวเรา ขึ้นไปต่อชั้น2นะครับ ก็น่าสนใจทุกจุดนะครับงานนี้ อาคารนี้แต่เดิมเป็นศาลากลางเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนมาเป็น พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นล้านนา นะครับตึกเก่าสวยงามมาก
ตรงนี้เป็น part ของ <coughs> exhibition ของปตทค่ะ เราตั้งชื่อ exhibition นี้ว่า Locating the Local นะคะ โดยที่ปตทเนี่ยเขามี story เกี่ยวกับเรื่องของการ สนับสนุนศิลปิน จัดการประกวดศิลปกรรม ปีนี้ จัดเป็นปีที่ 37 แล้ว ซึ่งก็คือต่อเนื่องมาใน period 37 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่ curator หรือภัณฑารักษ์เห็นก็คือเรื่องของกระแส ด้านเนื้อหาของศิลปะที่ผ่านมาของศิลปินไทยเนาะ เขามองว่าเนื้อหาที่มันถูกจัดส่งการประกวด เนื้อหาในงานศิลปะที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงนี้เนี่ย มันพูดถึงเรื่องความเป็นชนบทสูงทำให้เขาเห็นการที่คนต่างจังหวัดเนี่ยเดินทางเข้ากรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการทำงานหรือว่าการเป็นศิลปินเองก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งพวกนี้มันเขาก็เลยนำสิ่งพวกนี้กลับมาพูดใหม่อีกครั้งนึงเหมือนเราเอาประวัติศาสตร์ศิลป์ในระยะสั้นกลับมาพูด
ลดน้อย
คือมันเห็นความแข็งแรงที่เพิ่มมากขึ้นของความเป็น local แล้วมันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์รูปแบบหนึ่งด้วยเหมือนกัน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้ปตทเนี่ยเขาเอามาจับกับ virtual gallery ที่เราจะดูงานศิลปะจากที่ไหนก็ได้
อ๋อ
ใช่ ไม่ต้องเกิดการขนย้าย ไม่ต้องมีข้อจำกัดด้านเวลา
ไม่ต้องเข้าไม่ต้องมาพิพิธภัณฑ์ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
แต่ก็เห็นงานศิลปะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็เป็น part ที่กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเทคโนโลยีตัวนี้มันก็ยังถือว่าใหม่ใน period ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาดูกัน
นี่ค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนิทรรศการนะครับ เดี๋ยวขอมาดูก่อนเอ๊ะเขาทำงานกันยังไง เดี๋ยวให้น้องช่วยอธิบายนะครับ
ก็คือตัวนี้จะเป็น virtual exhibition นะคะ จะเป็น exhibition ตัวเดียวกับที่คุณพี่เห็นข้างนอกเมื่อกี้นะคะ
ที่เดินไปเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ที่เดินไปเมื่อกี้ค่ะ แต่ว่าทีนี้งานทั้งหมดในตัว virtual exhibition นะคะ จะมีทั้งหมดประมาณ 20 งาน
ครับ
ซึ่งงานที่เราจัดแสดงที่คุณพี่เดินดูเมื่อกี้นี้จะมีทั้งหมด 12 งาน
อ๋อมี10หมายถึงภาพ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมด
ของจริงจะมีแค่ 12 งาน
12ในนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็คือที่เหลือ จะอยู่ใน virtual exhibition ทั้งหมดเลย
อ๋อที่ก็มีอีกก็อยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากดูต้องเข้าไปดูข้างใน
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะแบบนี้
เดี๋ยวน้องเขาสาธิตให้ดูนะครับ
นี่ค่ะดูตรงจอนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อคือดูตรงนี้เนาะ
ค่ะ
อ๋อ
จอเล็กอันนี้ก็คือสิ่งที่น้องเขาเห็นอยู่อะค่ะ
อ๋อที่ อ๋อถ้า อันนี้ก็คือที่น้องเขาทำเนาะขยับ
ใช่ค่ะ
ตามเมาส์ตามที่จับเนาะ
ใช่ ก็คือด้านในก็จะมีรูปเพิ่มเติมอะค่ะที่ไม่ได้จัดแสดงข้างนอกแล้วก็จะสามารถดูพวก description แรงบันดาลใจของศิลปินที่วาดรูปรูปนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเสมือนนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นอวตารมาบรรยายอะไรอย่างงี้
อันนี้ถ้าเดินไปเรื่อยๆนี่ชนไหมครับเนี่ย
ไม่ชนค่ะ
ไม่ชน
คือในแว่นนะคะเขาจะเห็นว่ามันสุดแค่ตรงนี้แล้ว
อ๋อสุดคือไปต่อไม่ได้ละ
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวน้องเขาให้ลองเล่นนะครับเดี๋ยวไปลองกัน น้องมาช่วยสอน ครับก็เรียบร้อยแล้วครับ ถอดแว่นเรียบร้อย เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันต่อครับ ครับเพื่อนๆวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ช่วงเย็นๆคนก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า หลงเชียงใหม่สวัสดีครับ